สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีบ้านเดี่ยวรีโนเวทสวยๆนำเสนออีกหนึ่งหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านเดี่ยวระแวกนี้นะครับแถวตลาดมีนบุรีนิมิตใหม่หทัยราษฎร์ใกล้โรงเรียนสารสาสน์นิมิตใหม่ใกล้ตลาดหทัยมิตรนะครับ หาโซนนี้นะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะครับหลังนี้อยู่ในโครงการคาซาลีน่า 2 นิมิตใหม่ซอย 20 นะครับรีโนเวทให้แล้วสวยๆฟังก์ชันบ้าน4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนื้อที่ 60 ตารางวาด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไป รับชมด้านในกันได้เลยครับ นี่เลยอันนี้ถนนหน้าตัวบ้านนะครับคอนกรีตกว้างๆเลยหลังนี้เข้าจากถนนหลักถนนนิมิตใหม่นะครับเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณกิโลครึ่งนะครับด้านหน้าปากซอยเนี่ยก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ด้วยนะครับ1สาขา ออกปากซอยไปเลี้ยวซ้ายก็จะไปตลาดมีนนะครับประมาณสัก8 กิโลเลี้ยวขวาก็จะไปตลาดหทัยมิตรได้ไปโรงเรียน สารสาสน์นิมิตใหม่ได้นะครับสารสาสน์ประมาณ6 กิโลตลาดหทัยมิตรประมาณ5 กิโลนะครับนี่หลังนี้นะครับหลังนี้รีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับฟังก์ชันบ้าน4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนื้อที่60 ตารางวานะครับด้านหน้าทำหลังคาไว้ให้อย่างใหญ่ๆเลยนะครับทำเป็น หลังคาที่จอดรถด้วยแล้วก็ ยาวเชื่อมต่อมาทางนี้เลยนะครับเป็นประตูเป็นกันศาสตร์ประตูทางเข้าหลักด้วยนะครับ หน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับพื้นที่จอดรถนะครับก็ปูกระเบื้องให้แล้วสวยๆนะครับจอดรถในบ้านได้ น่าจะได้3คันนะตรงนี้ได้2แล้วก็ถ้าอีกคันหนึ่งก็จอด เอี้ยวไปจอดทางนู้นได้นะครับหรือจะ มีเยอะนะครับก็เทพื้นตรงนี้เพิ่มนะครับจอดได้อีกนะครับอีก2คัน ประมาณนี้นะครับซ้ายขวามีเว้นพื้นดินไว้ให้นะครับจัดสวนหย่อมเพิ่มได้ ฝั่งนี้ก็ทำเป็นปูกระเบื้องนะครับเป็นลานซักล้างได้มีปั๊มน้ำแท่งน้ำติดตั้งให้แล้วนะครับของใหม่ทั้งเซ็ต นี่เลยนะครับหลังคา ตรงส่วนของการต่อเติมด้านหน้าตรงนี้ก็ใช้วัสดุอย่างดีนะครับเป็น PU โฟมโครงเหล็ก ลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ095 902 2479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดู คลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับแคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมาก @home4 นะครับ @home บ้านเลข4ฝั่งนี้ก็จะมีประตูทางเข้าครัวนะครับครัว สวยใหญ่นะครับเดี๋ยวพาเข้าทาง ตัวบ้านหลักแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวหันมาดูฝั่งนี้หน่อย ฝั่งหน้าบ้านโซนหน้าบ้านนะครับนี่กว้างแบบนี้เลยนะครับ หน้าบ้านหันทิศใต้นะครับหน้าบ้านหันทิศใต้ ทิศนี้ลูกค้า request หาเยอะนะลม เข้าบ้านดีนะครับลูกค้าว่าอย่างนั้นนะ โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันประตูหน้าต่างเปลี่ยนหมดแล้วนะครับเป็นบานกระจกหมดแล้ว บานกระจกกรอบอลูมิเนียมสีชานะครับ นี่อันนี้เป็นประตูทางเข้าหลักนะครับก็เป็นบานสไลด์เปิดได้2ฝั่งกว้างๆเลย เข้ามาถึงด้านในตรงนี้นะครับ พื้นปูใหม่ทั้งหลังนะครับ ทั้งชั้นบนชั้นล่างเป็น แกรนิโตแผ่นใหญ่ 60 x 60 เซนนะครับ ชั้นล่างเนี่ยเป็นลายหินอ่อนสีขาวนวลๆแบบนี้นะ ฝ้าฉาบเรียบนะครับเล่นระดับซ่อนไฟไว้ให้สวยหรูแบบนี้ เพดานสูงนะ โอเค ดูโปร่งนะครับ โปร่งมาก ฝั่งนี้ built-in ผนังไว้ให้สวยๆแบบนี้นะครับ ห้องน้ำมี 2 ห้องด้วยกันนะครับ ชั้นล่าง 1 ห้อง ชั้นบน 1 ห้อง ห้องน้ำชั้นล่างอยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับ ก็ปรับปรุงให้สวยๆนะครับปูผนังปูพื้น เปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ ห้องนี้ก็อาจจะเล็กนิดนึงนะ แต่ก็พอได้พอได้ นี่ห้องน้ำที่1นะครับ ห้องน้ำที่1แต่จะไปใหญ่ห้องนอนนะ ห้องนอนชั้นล่างใหญ่มากนะครับ ต่อกันด้วยห้องนอนเลยแล้วกันนะครับ ท่านใดที่มี ลูกเล็กมี ผู้สูงอายุนะครับ ต้องการห้องชั้นล่างนะครับ ห้องนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับ ห้องใหญ่มากนะครับ ใหญ่ขนาดลงเตียง 6 ฟุตได้ 2 หลังนะครับตู้เสื้อผ้า 5 ฟุต 6 ฟุตใส่ได้เลยนะครับ ก็จะทำเป็นห้องนอนได้หรือจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ ห้องใหญ่มากนะครับ ห้องนี้ นี่ห้องนี้1นะครับ ห้องนอนชั้นล่างนะครับ ต่อกันด้วยโซนรับแขกนะครับ โซนรับแขก living room นะครับ นี่จะแยกมาตรงนี้นะ เป็นสัดส่วนเลยแหละ มีเฟอร์นิเจอร์แถมให้ครบเซตนะครับ โซฟาทรง L ชุดใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ชั้นวางทีวีตู้โชว์นะครับ เซตใหญ่ๆแถมให้นะครับ โต๊ะกลาง โซนตรงรับแขกตรงนี้ชั้นตรงนี้ก็ ฉาบเรียบนะครับ ผ้าฉาบเรียบเล่นระดับซ่อนไฟไว้ให้สวยหรูแบบนี้นะครับนี่ นะโอเค ชั้นล่างครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูส่วนของการต่อเติมด้านหลังนะครับ ส่วนของการต่อเติมด้านหลังก็ทำเป็นครัวแล้วก็โซนรับประทานอาหารนะครับ ตรงนี้มี นี่เลยทำหลังคาเต็มพื้นที่นะครับ built-in เคาน์เตอร์ไว้ให้ สวยๆแบบนี้เป็นรูปทรงตัว L นะครับ แผ่น top สีดำ ซิงค์ล้างจานสแตนเลสแถมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หัวเตาแก๊ส2หัวแถมให้แล้ว เครื่องดูดควันแถมให้แล้วติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังคาเต็มพื้นที่ทำ ฝ้าลวดลายสวยงามแบบนี้นะครับ นี่อันนี้โซนของห้องครัวนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารโต๊ะทานข้าว4ที่นั่งแถมให้เรียบร้อยนะครับนี่ ก็อันนี้เป็นโซนห้องครัวกับห้องรับประทานอาหารนะครับกว้างอยู่กว้างอยู่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีประตูออกไปด้านข้างที่ชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราย้อนกลับเข้าไปดูข้างในกันต่อนะครับนี่จะเป็นมุมห้องโถงนะครับ จาก ห้องครัวออกมาด้านนอกนะครับ ก็มี2ชุดด้วยกันนะครับ โถงชุดนี้เป็นห้องโถงโล่งๆ แล้วก็จะเป็นโซน ด้านโน้นเป็นโซนรับแขกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันต่อนะครับ อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นชั้น2นะครับ ก็ลาดเอียงเดินสะดวกนะครับ ไม่ชันนะครับ โครงสร้างเป็นไม้ พื้นเป็นไม้นะครับ มี2ช่วงด้วยการเดินขึ้นไป แล้วก็มีที่พักเท้าวนซ้ายขึ้นครับ ขึ้นมาถึงชั้น2นะครับพื้นปูใหม่ทั้งชั้นเช่นเดียวกันนะครับเป็นแกรนิโตแผ่นใหญ่60 คูณ 60 เซนลายไม้สวยๆแบบนี้เลย เดินขึ้นมาเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นห้อง master bedroom ของหลังนี้นะครับ กว้างเต็มพื้นที่ด้านข้างของฝั่งนี้เลยนะครับลงเตียง6ฟุตได้3หลังนะครับ ตู้เสื้อผ้า5ฟุต6ฟุตใส่ได้เลยนะครับใหญ่มากใหญ่มาก นี่เลยนะครับฝ้าฉับเรียบนะครับแบบนี้เพดานสูงโปร่งมีหน้าต่าง3ชุดด้วยกันด้านหน้า มี1ชุดแล้วก็มีประตูเปิดออกไประเบียงนะครับแล้วก็จะมีด้านข้างฝั่งนี้บานใหญ่มากนะครับเป็นบานสไลด์เปิดได้กว้างมากนะครับ ก็จะมีด้านหลังอีก1ชุดนี่ เป็นบานสไลด์ทั้งหมดนะครับบานสไลด์ทั้งหมด นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดประตูดูระเบียงกันหน่อยนะครับ ระเบียงด้านหน้า เปิดออกไปก็จะ โล่งมากแบบนี้เลยนะครับ นี่อากาศดีด้วยนะครับอากาศดีด้วยหน้าบ้านหันทิศใต้นะครับหลังนี้ คาซาลีน่า 2 นิมิตใหม่ซอย 20 นะครับ เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับโอเคหันหลังกลับเข้ามาดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นมุม ห้องนอนใหญ่นะครับจากระเบียงเข้ามาด้านในกว้างแบบนี้เลยนะครับกว้างแบบนี้เลย เพดานสูงโปร่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะครับอันนี้จะเป็นโซนของห้องน้ำที่2นะครับห้องน้ำชั้นบนมีประตู2บานด้วยกันมีอันนี้เข้าจากทางโถงบันไดนะครับแล้วก็จะมีประตูอีกบานหนึ่งหลังประตูนี้ เข้าจากทาง ห้องนอนใหญ่นะครับ มีประตู2บาน ห้องน้ำชั้นบนมีประตู2บานนะครับ นี่ก็ปรับปรุงให้สวยๆนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ ผนังบุใหม่ชนฝ้าเพดานทั้ง4ด้าน ลายกระเบื้องสวยมากดูหรู หันหลังออกจากห้องน้ำดูโถงบันไดชั้น2กันนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นโถงบันไดชั้น2ก็สูงโปร่งแบบนี้ตรงนั้นจะเป็นช่องแสงนะปิดตายเปิดไม่ได้นะครับ ต่อกันด้วยห้องที่3นะครับห้องนี้จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านเช่นเดียวกันนะครับก็ใหญ่อยู่ห้องนี้ลงเตียง6ฟุตได้อยู่นะครับตู้เสื้อผ้า5ฟุต6ฟุตใส่ได้นะครับมีหน้าต่าง2ชุดนะครับด้านหน้ากับด้านข้าง ด้านข้างนี่บานใหญ่มากเลยนะ ฝ้าฉาบเรียบนะครับเพดานสูงมาก โอเคต่อกันด้วยห้องที่4นะครับห้องที่4อยู่นี่นะครับคู่กัน3กับ4 4เนี่ยจะอยู่โซนด้านหลังนะครับก็ห้องนี้ ย่อมนิดนึงลงเตียงสัก3ฟุตครึ่ง5ฟุตนะครับได้ประมาณนี้ตู้เสื้อผ้าสัก3ฟุตครึ่ง มีหน้าต่าง2ชุดนะครับด้านหลังกับด้านข้าง แบบนี้เลยนะครับเพดานสูงเช่นเดียวกัน ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านเดี่ยวละแวกนี้นะครับแถวนิมิตใหม่หทัยราษฎร์ใกล้ตลาดมีนบุรีใกล้ตลาดหทัยมิตรใกล้โรงเรียนสารสาสน์นิมิตใหม่นะครับ หาบ้านเดี่ยวโซนนี้ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะครับคาซาลีน่า 2 นิมิตใหม่ซอย 20 นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบ้านรีโนเวทสวยๆหลังนี้ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้าน ที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ